สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ แล้วก็หนูๆน้องๆที่หลงเข้ามาชมคลิปเกมของเรานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าเกมเรียบร้อย รับรางวัลรางวัลเรียบร้อย เราอยู่ที่ Lineage ทู Revolution นะครับ อยู่ที่ตัวละครตามใจฉันที่เลเวล สิบห้า นะครับ เข้ามาเมื่อวานนี้เราทำ quest รับ quest ค้างไว้ เราก็ลุย quest ต่อไปสักนิดหนึ่งไหม รับ quest ให้เขาทำงาน
ข้าเป็นเจ้าต้องช่วยได้แน่
ให้ตัวละครของเราทำ quest หลังฉากไปก่อนนะครับ หลังฉากไปก่อน ข้ามบทสนทนา ให้เขาทำ quest หลังฉาก ตอนนี้ quest auto ป่ะไม่แน่ใจ เสร็จแล้วพอตัวละครเราทำ quest เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ได้อุปกรณ์มาก็ได้ดาบยาวแล้ว อ้าว ติดตั้งไปนะครับ พลังต่อสู้ก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น แล้ว ทีนี้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไป ไปดูการติดตั้งเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครเรานะฮะ แต่เดี๋ยวไปรับของรางวัลในกระเป๋าก่อนเลย ยังมีในกระเป๋าอยู่ไปรับมาให้หมดก่อน อ่า รับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เนี่ย ได้กระสุนวิญญาณรับเรียบร้อยแล้ว เราไปดูว่าการที่จะเพิ่มพลังต่อสู้ของตัวละครเราเพิ่มจากที่ไหนนะครับ เราเริ่มจากตรงนี้เลย เอาเอาลืมไป เดี๋ยว ให้ดูก่อนว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะครับ คอมเมนต์ต่างๆของ จี เอ็ม ของบริษัทเกมของเนี่ย game manager ผู้ที่ควบคุมดูแลเกมนี้อยู่นะเขาจะมีข้อความอะไรมีอะไรใหม่ มีอัปเดต patch ใหม่อะไรก็จะมาโพสต์ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็จะเข้าไปดูตรงนี้นะแต่ช่วงนี้เราไม่ได้เข้าไปดูก็ถ้าเราจะจัดการเรื่องตัวละครก็นี่เลยนะครับ เมนูสามขีดนี่เลยที่จะเข้าไปจัดการตัวละคร ส่วนเมนูกระเป๋าเนี่ย นี่ก็เป็นการจัดการตัวละครอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเข้าไปติดตั้งพวกอุปกรณ์เช่นอาวุธเสื้อเกราะอะไรพวกนี้นะครับรองเท้าจัดการเรื่องสัตว์ขี่อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่เราจะไปรับของฟรีได้อยู่ สองสาม ชิ้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นที่เหลือก็เป็นของไม่ฟรีเราต้องซื้อเอานะครับ ต้องซื้อเอา ก็หลักๆเอาแค่นี้ก่อนนะฮะเมนูสำคัญสำคัญที่เราต้องใช้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วส่วนอันนี้เป็น จี พี เอส นะครับ เป็น จี พี เอส หรือแผนที่นะครับ ฉากแผนที่ที่ชี้ให้เรารู้ว่าตัวละครเราอยู่ตรงไหนนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราเข้าไปดูกันเลย เสื้อผ้าหน้าผม การติดตั้งตัวละคร เอานี้ก่อนเลย เมนูแรกเลย เข้าไปดูตัวละคร แคลนข้างล่างยังไม่มีนะครับ แคลนนี่เรายังไม่มี เพราะว่าเรายังไม่ได้สมัครเข้าแคลนที่ไหน โอเค ทีนี้เราจะเข้าเรียงไปเลยจากอันนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ เนี่ยเรียงไปเลย ห้า ส่วนอันนี้เป็นการตั้งค่า เป็นเมนูตั้งค่า เป็นเมนูที่หก แต่ว่าเมนูที่หกเนี่ย การตั้งค่าเนี่ย ถ้าเราไม่จำเป็นอะไรเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าอะไรมัน ตั้งค่าภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เข้าในนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าความละเอียดภาพของเกมแล้วก็ต้องเข้าไปตั้งในนั้นเหมือนกัน โอเค เข้าเมนูแรกเลย มีอะไรไหม ก็จะมีตัวละคร นะ ติ๊กที่ตัวละคร ก็เขาก็จะให้เราเข้าไปดูรายละเอียดของตัวละครว่าตัวละครเราเนี่ยตอนนี้มี มีอาวุธ ระดับ S มีหมวกระดับ B มีเสื้อเกราะระดับ B มี ปลอกแขนหรือถุงมือระดับ B มี รองเท้าระดับ B นะครับ ส่วนเครื่องประดับนี่ยังไม่มีเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยอันนี้คือแนวของเครื่องประดับนะครับ ยังไม่มีเลย เครื่องประดับยังไม่มี นะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเกมเขาก็จะเปิดเครื่องประดับให้เปิดช่องให้เราติดตั้งเครื่องประดับได้ นะครับ ไอ้ช่องที่มันโบโบอยู่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่า มีเครื่องประดับอยู่แล้วหรือเปล่าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเนี่ยฮะเนี่ยช่องดำๆทึบๆเนี่ยน่าจะเปิดให้เราติดตั้งเครื่องประดับได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปติดตั้งกัน โอเค เมนูนี้ เข้าไปดูแล้วไม่มีอะไร เมนู skill ไม่มีจุดแดงก็แสดงว่าไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ เขาจะมีอัพได้เนี่ย อัพ skill ได้ อัพ skill ได้ มี skill ติดตัว อัพ skill ติดตัวก่อนเลยนะครับ อัพเลย นี่ใช้ห้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ การอัพก็คือจะใช้ เงินหนึ่ง เหรียญทอง หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็ เหรียญอัพ skill นะครับ สีเขียวนะ ห้า ห้าเหรียญ นะครับ ตอนนี้เหรียญอัพ skill เรามีอยู่แล้ว ห้าสิบ ครับ มีแล้ว ห้าสิบ เราก็ค่อยๆไล่อัพไป นะครับ อัพอันนี้เลย เชี่ยวชาญอาวุธนักเวท ตกลง หนึ่งละ สองละ อันนี้เป็นเลเวลสองละ อันนี้อันหนึ่ง ตกลง เลเวลสอง เลเวลสาม หมดแล้ว เลเวลสาม หมดแล้วนะครับ อันนี้คือหมดแล้ว ต่อไปเราต้องไปถึงเลเวลสิบหก เราถึงจะมาอัพได้อีกทีหนึ่ง ส่วน rare skill ยังไม่ได้ skill สั่งใช้ skill สั่งใช้มีระเบิดพลังอัดจุดตาย กับบุกกระซวก มีอยู่สองอันใช่ไหมอ่ะ แบ่งกันแล้วกัน เนี่ย อัพเลเวลหนึ่ง อัพเป็นเลเวลสอง เหลืออีกสิบ เหลืออีกสิบนะครับ ระเบิดพลัง เอ่อ อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ติดไว้ก็ได้กัน ติดไว้ก็ได้นะครับ เอาขึ้นเป็นสอง อันนี้เหรียญ skill เราก็หมดแล้ว เหรียญ skill เราเหลือ เราเหลือแค่ห้า ไม่พอแล้ว เราก็ออกถอยหลังออกไป ไปดูที่สัตว์ขี่ สัตว์ขี่ติ๊กเข้าไป อ่ามันเงียบจังอ้อมาแล้ว สัตว์ขี่ของเราเรามีหมี เรามีเจ้าหมีน้อย หมีน้อยนี่ up level ได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกว่าเนี่ย เป็นจุดแดงบอกว่าให้ up level ได้ โอเคเราก็ติ๊กไปเลย ตกลง up level หมี หมีนี่เป็นระดับ C นี่เป็นโอ้โหล่างสุดเลยนะ เป็นระดับล่างสุดเลย พอ up level ของหมีพลังต่อสู้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามันเป็นสัตว์ขี่ของเรานี่ ครับ มันก็จะมีอะไรที่ผูกพันกัน เอ้ยยังไม่หมดเหรอ มีอันไหนอีก เข้าไปดูทีสิ มีอันไหนเป็นจุดแดงอีก เจ้าหมีน้อยเนี่ย เลื่อนขั้นได้หรือเปล่า ยังไม่ได้อย่างเนี่ยเลื่อนขั้นมันต้องยี่สิบ มันต้องขึ้นไปเลเวลยี่สิบ อันนี้หรือเปล่า อ่าติดตั้งอันนี้มั้งเนี่ย อ่ะติดตั้งไปเลยแล้วกันป้าบเข้าไป นะก็ได้พลังเพิ่มที่อีกนิดนึง อื่นๆอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ สัตว์ขี่ก็จะมีอยู่แค่นี้อ้าวถอยหลัง เฮ้ยยังมีจุดแดงอีกแต่ว่าอ่ะข้ามไปก่อนเถอะไม่มีอะไรแล้วนี่ อันนี้คือ การเลือกคลาสนะครับการเลือกคลาสนี้เรายังไม่ถึงเวลา นะคลาสนี้เป็นนักเวทเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น rogue ได้ นะครับเป็น rogue เป็นนักรบนักรบก็คือ warrior rogue นี่ก็คือ assassin นะฮะ แล้วก็เป็นนักเวทก็คือเป็น mage หรือ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็นักเวทนั่นแหละเนาะอ่ะ กลับเข้ามาที่ตัวละครเอาเมนูสามชิ้นอีกอันหนึ่งไป item item ยังทำอะไรไม่ได้นะ item ยังทำอะไรไม่ได้เลย ก็ ไปที่อันที่สามท้าทายท้าทายก็ยังไม่มีจุดแดงทำอะไรยังไม่ได้ นี่เลย อะไรเนี่ย รางวัลนะมีรางวัลให้รับ รับรางวัลก่อนเลยรับปั๊บ รางวัลเชื่อมต่อเก้านาทีอ่าโอเค รางวัลอะไรอีก รางวัลกิจกรรม แพ็กเกจรายวันนี่เป็นรางวัลกิจกรรมรับเลย มุมขวาบนรับแล้วเรียบร้อย ถอยหลังกลับไป เฮ้ยกิจกรรมยังไม่หมดอีกเหรอ อยู่ที่กิจกรรมยังไม่หมดอีกอันไหนอีกอะ อันไหนอีกอันไหนอีก ไม่มีแล้วอะ ไม่มีให้รับฟรีแล้วอ่ะทีนี้ต้องเสียตังค์แล้วต้องเสียตังค์ซื้อแล้วอ่ะเอาเก็บไว้ก่อน ทีนี้มา อะไรเอ่ยกล่องอุปกรณ์ดำเนินการ กล่องอุปกรณ์ระดับสูง
รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถรับของสนับสนุนพิเศษได้จากร้านค้าทุกวันเลยนะ
อ๋อ ต้องไปเปิดร้านค้าก่อนเปิดร้านค้าอ่ะ ติ๊กที่ร้านค้าไป ร้านค้าทั่วไป เปิด อ่าไกด์มาให้เราติ๊กเราก็ติ๊กไปยูน่าว่าไง อุปกรณ์ที่ได้รับจะแกร่งขึ้นด้วยการอัพเลเวล อ่ากล่องอัญเชิญอุปกรณ์ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรฟรีอ่ะจุดแดงนี่นี่นี่มิตรภาพฟรีนี่ฟรี รับฟรีก่อนเลย กล่องอัญเชิญมีอะไรฟรีไหมมีสองรายการที่ฟรีรับก่อนนะครับ รับก่อนเลยนี่ของฟรี ไม่รังเกียจนี่มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะไม่มีฟรีแล้วอ่ะฟรียังใช้ไม่ได้อ่ะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ออกเลย ทีนี้เมนูต่อไปเอาละไป ที่กระเป๋า นี่ไง ที่บอกว่ากระเป๋าเราเนี่ย ตอนนี้อาวุธก็คือระดับ S ดีสุดแล้วนะครับระดับ S ดีสุดแล้ว นะฮะหมวก หมวกก็เป็นระดับ B หมวกต้องดูอันนี้อันที่สองนี่อันนี้นะครับ อันนี้ดูเรื่องอาวุธ อันนี้ดูเรื่อง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมีสี่รายการนี่ไง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมีสี่รายการนี่ นี่นะครับสี่รายการที่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายส่วนอาวุธก็คือ อันนี้ นี่อันนี้อาวุธนี่นะครับอันนี้คืออาวุธ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี่อันนี้ นี่ นะครับ ทีนี้ แหวนอันนี้นี่แหวนอันนี้ก็คืออันนี้ นี่แหวนก็คืออันนี้ ครับเราลองเข้าไปดูกัน ดูแหวนก่อนเลยไม่มีอ่ะไม่มีสักกระวงหนึ่ง แล้วติดตั้งไม่ได้ไม่มีแหวนสักวงหนึ่งเสื้อผ้าก็จะมีอยู่แค่นี้ ทีนี้ไปดูว่าของที่เราได้มามีอะไรมั่ง เหมือนแวบๆว่ามันจะมีนี่เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ได้ฟรีมา ใช้เลย เนี่ยก็จะเป็น อุปกรณ์สำคัญจำเป็นเนี่ยได้มาเนี่ยใช้เลย ใช้ปั๊บแต่เปิดหีบ อ่าได้หมวกระดับ S มาแต่เราจะใช้ได้ไหมเนี่ย หมวกราชวงศ์ อ่าติดตั้งได้ด้วยนั่น พอติดตั้งระดับ S ไปนี่ขึ้นเลย พลังต่อสู้ขึ้นเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย แพ็คเลื่อนขั้นทันที เลื่อนขั้นอะไรเนี่ย ใช้เมื่อได้รับกล่องรวมหินสามสิบชิ้น อ๋อแต่ออกมาจะได้สามรายการ เงินนี่ใช้ก่อนเลย นะเงินเรานี่เจ็ดแสนแล้วเก็บไว้ก่อน ทีนี้มี เอส อาร์ นี่นี่อันนี้เนี่ยสำคัญเนี่ย เนี่ย ไอ้อันนี้มี เอส อาร์ มาให้เนี่ย เป็นอะไรเอ่ยกล่องเลือกยาขัดเงา เอส อาร์ อ๋อ อ่ะใช้เลยสิบชิ้น โอ้ จะเอาอะไรมั่งอะเนี่ย ระดับ เอส อาร์ เรายังไม่ เอาอย่างละชิ้นดีไหมอ่ะ สิบชิ้นเอาอันนี้ สอง เราเพิ่มตรงนี้นะ เนี่ย เพิ่มจำนวนตรงนี้ แต่ถ้าเราเอาที่ เอ็ม เอ เอ็กซ์ เนี่ย Max เนี่ยก็คือสุดเลย สิบ ชิ้น แต่อย่าเพิ่ง สิบ ชิ้นเลยแบ่งกันก่อนดีกว่า เอาอาวุธไป สอง ชิ้น เนี่ย ก็จะได้น้ำยาขัดเงาอาวุธมา สอง ชิ้น ใช้อีก เอาชุดเกราะเนี่ยมันมี สี่ รายการเยอะหน่อย เยอะหน่อย เยอะหน่อย เพราะนั้นชุดเกราะนี่ สอง สาม สี่ รายการเลย สี่ รายการนะครับ เอาไปเลย สี่ รายการ นี่ แล้วส่วนที่เหลืออีก สี่ ชิ้น เครื่องประดับเราก็มีตั้งตั้ง ห้าหก วงอ่ะ ห้าหก รายการ เอาเครื่องประดับ เอ้า ลืมไป ลืมเลือกเครื่องประดับนี่เหลืออีกสามใช่ไหม เอาให้หมดเลย แม็กเลย นี่ แม็ก นี่ก็เป็นเครื่องประดับ สี่ ทีแรกเราลืมเลือกนะครับ กล่องอัญเชิญ สัตว์ขี่ เอารับเลย เปิดหีบเลย เนี่ยของที่ได้มาเราก็รับเลย เราก็จะได้ของที่เป็นประโยชน์ ต่อไปเป็นหิน หินเลื่อนขั้น รับไว้ก่อนเลย นี่ อ่า ได้สามรายการ ไอ้อันนี้ละสำคัญ ไอ้ ยู อาร์ เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้อีกนาน ไม่เป็นไร เอาปล่อยไว้ก่อนก็ได้ อันนี้สำคัญ นี่เลยสำคัญเลย นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ นี่ อันนี้กับอันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เสื้อผ้านะผม อาวุธที่เราจะต้องใช้นะครับ บวก สามสิบ เลย เอาอันนี้ก่อนเราเลือกก่อนว่าเราจะใช้อะไร แตะไปเลยใช้ ขอให้เลือกเอานะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นแดงนะ พื้น พื้นฟ้ามีไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ มีแต่พื้นแดงอย่างเดียวก็โอเคยังดีกว่าพื้นดำ พื้นแดงอย่างเดียวก็ต้องดูว่าไอ้อันเนี้ย อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือหมวกดีไว้นะครับ หมวกดีไว้ รายละเอียดอยู่นี่ นี่นะครับ อ่านที่รายละเอียดนี่เลยนะครับ หมวกดีไว้พลังต่างๆอยู่นี่ นี่ครับ พลังต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะ หมวกดีไว้นี่ไปทำการอะไรเอ่ย ไปปราบอะไรเนี่ย หมวกดีไว้เนี่ยไปปราบ monster สัตว์เวทนี่นะครับ หมวกดีไว้นี่ใช้ใช้ปราบศัตรูประเภทไหนดูตรงนี้นะครับ หมวกดีไว้เนี่ยไปปราบ monster ที่เป็นสัตว์เวทนะครับ สัตว์เวท